สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมโชกุนสันทนาพานิชครับผม
พี่ปุ๋ยนรีนินบนไม่หญิงเรไรค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
Beauty Today
Beauty Today ครับผม
<laughs> วันนี้เป็นภาคแบบว่าดูเป็นกุลสตรีเนาะ
ก็วันนี้รู้สึกวันนี้ชุดจะสวยเป็นพิเศษนะฮะวันนี้
ดูเป็นผู้ดีขึ้นมาทันที
เป็นเขาเรียกอะไรเจ้าหญิงเลไรฮะ
เป็นแม่หญิงร่ำไรนะคะ
แม่หญิงแม่หญิงแม่หญิง <laughs> เป็นแม่หญิงล่ำไรนะฮะ
ร่ำไรนะคะวันนี้ถึงคิวของภาคกลางแล้วนะคะการแต่งหน้าการแสดงประยุกต์
วันนี้ยังมีโชว์ด้วยไหมฮะวันนี้
โชว์เต็มที่ ระบำสุโขทัยแต่ว่าการแต่งเนี่ยเราเอากลิ่นอายมาจาก
อืม ครับ
หนังเรื่องสุริโยไทย
อื
ภาพยนตร์เรื่องสุริโยไทย
ม ครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันว่านะฮะวันนี้ การแต่งหน้าแบบภาคกลาง
แน่น
แน่นขนาดไหนฮะวันนี้
สักครู่เดี๋ยวเห็นกันเลย
ครับ แต่ก่อนที่จะไปนะฮะก็อย่างเคยครับผม ต้องขอขอบคุณ เฟอร์นิเจอร์สุขทัศน์ครับผม ที่ทำให้มีฉากที่เงางามสวยงามขนาดนี้นะฮะไปพบกันกับช่วงหน้าครับผม ครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการครับผม ก็ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ก็ขอต้อนรับอาจารย์เอก และก็น้องโอเอครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราแต่งแบบไหนคะอาจารย์
วันนี้แต่งเป็นการแสดงนะฮะเป็น stage นะฮะเป็น
เตด
stage makeup ฮะ
อืม
เป็นภาคกลาง
เป็นภาคกลางวันนี้ก็จะเป็นการแต่งชุดระบำสุโขทัยนะฮะ
อืมก็คือไทยประยุกต์ภาคกลางนะฮะ
ภาคกลางประยุกต์
ครับผม
อาจารย์มี reference นะเดี๋ยวนี้เขามีดีไซน์ใน iPad
โอเคเดี๋ยวหยิบให้ดูนะฮะ
ให้ดู นี่
เดี๋ยวนี้ของ
เขาสามารถออกแบบได้
อันนี้
โชว์
ใน iPad ด้วย
นะฮะเป็นสเก็ตนะฮะ
ครับ
สเก็ตมาเลยหน้าขาวนิดนึง
ผิวจะขาวนิดนึงแล้วก็สีตาจะไม่เยอะมากแต่ว่าจะเน้นที่ขนตาแล้วก็เน้นคิ้วนะฮะเน้นคิ้ว
คิ้วล่ะ คิ้วเป็นทรงอะไรฮะ
คิ้วเป็นทรงเป็นไทยประยุกต์เรียกว่าไทยประยุกต์ก็แล้วกันฮะคือปลายจะสะบัดนิดนึงนะฮะแล้วก็ปากแดงครับ
อืม
สีตานี่
สีตาก็เป็นสีน้ำตาลนะฮะสีน้ำตาล
ตาลแต่ว่าไม่เยอะเบาๆ
ไม่เยอะฮะเน้นที่เส้น liner แล้วก็ขนตา
ขนตาอะไรเนอร์แต่ปากแดงเดี๋ยวก็เริ่มบรรเลงกันเลย
ฮะ ฮะ เราจะเริ่มต้นนะฮะ
เริ่มจากอะไรก่อนดีเอ่ย
เริ่มจากบำรุงก่อนนะฮะ
บำรุง
บำรุงก่อน นะฮะ
ผิวหน้านางแบบเป็นไงอ่ะ
ผิวดีอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าจะมีปัญหาเรื่อง
ผิวสวย
รอยคล้ำใต้ตานิดหน่อยนะฮะอันนี้เราใช้ multi fluid นะฮะบำรุงผิวก่อนนะฮะ
อันนี้ก็เป็นเจลบำรุงใช่
แตะ5 จุดทั่วหน้านะฮะแล้วก็เกลี่ยบางๆทั่วหน้านะครับ
ซึมเร็วมากผิวแห้งไหมอะปกติ ผิวแห้ง
ต่อไปก็จะใช้ตัว Oil Free Sunscreen นะฮะ
ซันสกรีนนะคะ ทุกครั้งก่อนแต่งหน้า
กันแดด เผื่อว่าจะต้องไปแสดงกลางแจ้งนะฮะหรือว่าแม้กระทั่งแสงไฟก็ตามนะฮะ เสร็จแล้วนะฮะ สำหรับการแต่งหน้าการแสดงนะฮะ เราก็จำเป็นต้องใช้ตัว ควบคุมความมัน
Touchmate Oil Free ใช่
เพราะว่า อาจจะต้องใช้พลังในการแสดงนะฮะอาจจะแบบ
อาจจะขับน้ำมันออกมาเยอะนิดนึง
มีเหงื่อ ก็
<laughs> ปกติหน้ามันไหม
กันหน้ามันไว้ก่อน เสร็จแล้วนะฮะต่อไปก็จะ ปรับสีผิวนะฮะด้วยตัว รองพื้นตัวใหม่
จอย One for All
ก็คือเป็น Joy One for All นะฮะ อันนี้จะใช้เป็นสี
CC Cream
light คือสีอ่อนที่สุดนะฮะเพื่อที่ให้ผิวเนี่ยสว่างขึ้นนะฮะ
เพราะวันนี้เราต้องการหน้าขาวถูกปะ
ก็ไม่ขาวมากแต่ก็จะสว่างกว่าปกติอันนี้เนี่ยรองพื้นตัวนี้เนี่ยมันจะให้ผล
ขาวกว่า สว่างกว่าปกติ
ดีมากก็คือ
เป็นกล้อง HD
เป็น HD นะฮะ
สำหรับกล้อง HD
คือ การแต่งหน้าสำหรับการแสดงเนี่ย อาจจะต้องจำเป็นต้องใช้รองพื้นที่ เรียกว่าอะไรฮะแน่นนิดหนึ่ง
รองพื้นจะเยอะกว่าปกติ
แล้วก็ทุกอย่างจะต้องกันน้ำนะฮะเพราะว่าอาจจะมีเหงื่อหรืออะไรอย่างนี้นะฮะก็จะถ้าเกิดว่าเราใช้ตัวจอยเนี่ยมันเหมาะสำหรับเป็นรองพื้นที่ ใช้เข้ากล้องแล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันก็อาจจะไม่เพียงพอ เราก็ใช้ตัวนี้ปรับสีผิวก่อนเพื่อแล้วก็อันนี้คือจะทำให้เวลาอยู่ในกล้องอาจจะมีการถ่ายภาพหรือว่าเป็นกล้องโทรทัศน์ก็แล้วแต่จะสวยขึ้นนะฮะ
ใช่
แต่ว่าตาเปล่าอาจจะไม่เพียงพอก็จะเพิ่มด้วยรองพื้นครีมอีกชั้นหนึ่ง
ก็คือเราสามารถใช้ร่วมกันได้
ฮะ อันนี้จะเลือกใช้เป็นพู่กันลงนะครับตัวนี้เนื้อบางเบา บางครั้งถ้าใช้ตัวฟองน้ำเนี่ยมันจะหายเข้าไปในฟองน้ำเยอะ
หายไปในฟองน้ำหมดเนาะลงเท่าไหร่ก็ไม่พอ
นะฮะ ใช่
แต่พู่กันดูจะทั่วถึงกว่า
ตา
แต่ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะคะว่าช่วงนี้ที่เราทำของสี่ภาคเนี่ยเป็นการแต่งหน้าศิลปะของภาคต่างๆแต่ว่าเราแบบประยุกต์คือจะมีดีไซน์ของอาจารย์ที่มาแต่งเนี่ย มันมีจินตนาการผสมเข้าไปด้วย ก็คือเดี๋ยวบางคนบอกโอ๊ยปกติไม่ได้แต่งแบบนี้ใช่เพราะเราประยุกต์ไงเราดีไซน์ อาจจะไปปรับใช้ได้นี่นั่นนู่นเอาไปทำให้มันดูเหมาะกับตัวเอง นี่คือสี light หรอป่ะ
สี light อันนี้เราลง รองพื้นนะเป็นตัวปรับสีผิว
ปรับสีผิวก่อนใช่
บางๆก่อน หนึ่งชั้นต่อไปก็จะเพิ่ม ความหนักแน่นของรองพื้นด้วย รองพื้นตัวเป็น
เนาะแมทเลยเนาะ
เนื้อ matte นะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกคือการแสดงจะต้องรองพื้นหนาแล้วก็แน่นกว่าชีวิตประจำวันนิดหน่อยไม่นิดหน่อยฮะเยอะพอสมควรนะฮะ
ใช่เพราะรองพื้น matte เนี่ย on stage โดยเฉพาะเลยแบบว่า
แล้วก็อันนี้มันจะสามารถทนน้ำทนเหงื่อได้นะฮะ
แน่นอนที่สุด ใช่กันน้ำ แล้วน่าจะไม่ค่อยมันเพราะมันเป็น matte
อันนี้จะเลือกสีสว่างนิดหนึ่งนะฮะ อันนี้สังเกตดูนะฮะปิดใต้ตาคล้ำ ได้เลย
คือเนื้อ matte เนี่ยปิดแน่นอนที่สุดคือปิดได้เลย
ปิดได้เลย
คุณสมบัติในการปกปิดนี่คือแบบว่าสุดยอด จริงๆการเลือกรองพื้นเนี่ยมันอยู่ที่วัตถุประสงค์ที่เราจะใช้เนาะเราต้องเลือกให้ถูกว่าเราจะทำอะไร
ใช่ ใช่ อันนี้เน้น รองพื้นสีอ่อนนะคะในส่วนกลางของใบหน้าก่อน แล้วเดี๋ยวกรอบหน้าเนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็น
สีเข้ม
สีเข้มขึ้นนะฮะ
ใช่ จะได้มีเงา การแต่งหน้าเป็นเรื่องของแสงและเงาเนาะจริงๆเลย
โดยเฉพาะแต่งหน้า
อืม
stage นะ
แต่เนี่ยคือแสงและเงาสำคัญมากเพราะว่า อยู่ในแสงอยู่ในไฟ
การใช้นิ้วมือเนี่ยมันจะมีความอุ่น
อืม
ของอุณหภูมิร่างกายมันจะกด รองพื้นเข้าไปได้ติดแน่นผิวมากขึ้นนะฮะเพิ่มความเข้ม ของสีรองพื้นนะฮะ ให้เข้มขึ้น
นี่คือมาถึงกรอบหน้าแล้วใช่ไหม
ใช่ อันนี้นางแบบค่อนข้างมีรูปหน้าค่อนข้างจะกลมอยู่แล้วนะฮะ เราเพียงแต่เพิ่มเงาเข้าไป นะฮะ ข้างแก้มขากรรไกรนะฮะ
นี่ก็คือเราไล่เงาด้านข้าง
ไล่เงานะฮะไล่เงาด้านข้างเข้ามา
มีข้อแนะนำไหมไอ้เงาอย่างเงี้ยแค่ไหนพอบางคนบอกโอ๊ยแต่ละทำแล้วหน้ามอมแมมไปหมดเลยอ่ะเหมือนโดนฟัด
ก็ต้องดูจากอันดับแรกคือดูจากขนาดของหน้าก่อน
<laughs> เออ
แล้วก็ความเขาเรียกอะไรความระดับของแสงแสงมากแสงน้อยแล้วก็เราต้องการให้หน้าเล็กลงแค่ไหนแต่ว่าถ้าเป็นปกติเนี่ยไม่ต้องเยอะมากก็ได้แค่เก็บเข้ามาประมาณถึงประมาณไม่เกินปลายหางตาประมาณนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าหน้ากว้างก็อาจจะไล่เข้ามาได้อีก
ถ้าคนไหนหน้าผากกว้างเนี่ยตัวนี้เป็นตัวช่วยที่ดีมาก หน้าผากกว้าง อ้างว้าง
แต่ว่าการทำ shading ก็คือข้อควรระวังคือระวังอย่าให้เป็นเส้นเป็นขอบ
เอออย่าให้เป็นเส้น
นะฮะ เกลี่ยให้แค่เป็นเงาเงา
ให้เป็นเงาเงาขึ้นมาเท่านั้น
ต่อไปก็ shading จมูก
จมูกนิดนึง
อันนี้เนี่ยถ้า เป็นแต่งหน้าสำหรับการแสดงเนี่ย แนะนำให้ใช้ shading และไฮไลท์แบบครีม เพราะมันจะสามารถแบบสร้างเงาในแสงได้ดีกว่าการใช้ฝุ่นนะฮะเพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเราแต่งหน้ากลางวันอาจจะใช้เป็นแป้งสีเข้มหรือเป็นพวกฝุ่น bronzer ทั้งหลายมาช่วยก็ได้แต่ว่า
แต่ถ้าขึ้นเวที
ขึ้นเวทีควรจะใช้เป็นครีมนะครับ
อันนี้เป๊ะกว่าชัดกว่า
ต่อไปนะคะเราก็จะ ใส่สีแก้มด้วย รูทครีมนะฮะ อันนี้เนี่ยจะใช้ พู่กัน สำหรับรองพื้นอีกแบบหนึ่งนะฮะ ลงนะฮะรูท สีชมพูอมส้มนะฮะอันนี้ บริเวณหน้าแก้มนะฮะ ถ้ากะไม่ถูกก็ยิ้มลองยิ้มสิคะ
อ่า
ยิ้มแล้วก็แตะไปตรงหน้าแก้มนะฮะ
ง่ายๆเลย เรื่อเรื่อ
เป็นเบสเป็นฐานไว้ก่อน
อ่า
แล้วเดี๋ยวถ้าไม่พอเราค่อยใช้ฝุ่น
เติม
blush on ฝุ่นปัดเติมอีกทีหนึ่ง เวลาลงรูทแก้มนะฮะระวัง อย่าให้สีเนี่ยกระจายลงมาต่ำกว่า ปีกจมูก
อืม
เพราะว่ามันจะดึงให้แก้ม ย้อยลงมานะฮะต่อไปนะฮะเราก็ ใช้แป้งฝุ่น
แป้งฝุ่น
คราวนี้เนี่ยเวลาเราลง รองพื้นประเภทครีมใช่ไหมฮะ จะมีข้อควรระวังนิดหนึ่งก็คือ มันจะมี รอยย่นพวกนี้เนี่ยรองพื้นเนื้อครีมเนี่ยมันจะมาเกาะกันเป็นเส้นนะฮะ เราก็ใช้ฟองน้ำเกลี่ยก่อน แล้วก็ fix ด้วยแป้งฝุ่น นะฮะเพราะถ้าไม่เกลี่ยก่อนใช่ไหมฮะ โดนแป้งฝุ่นเนี่ย fix เป็นเส้นเลยแล้วก็จะแก้ไม่หายเสร็จแล้วก็ใช้ พับนะฮะกดซับแป้งฝุ่น ทั่วหน้านะฮะ
แต่วันนี้เราเลือกแป้ง translucent เนาะเป็นแป้งโปร่งแสง คือสีรองพื้นที่เราเลือกไว้แล้วเนี่ยสีจะไม่เปลี่ยนตามสีแป้ง เป็นแป้งโปร่งแสงจริงๆเห็นไหมคะท่านผู้ชมทุกอย่างก็คือจะดูเบาลงดู soft ลง
คราวนี้นะฮะอยากให้ รองพื้น แน่นขึ้นใช้แป้งนะฮะ
ใช้แป้งทูเวเพิ่ม
แป้งทูเวเพิ่ม กดย้ำนะฮะกดย้ำ ต้องการความแน่นกดย้ำนะ
ขั้นตอนต่อไปครับ
ตอนนี้เราเสร็จขั้นตอนการรองพื้นแล้วนะฮะเราก็จะเริ่มแต่งตาก่อนนะฮะก็จะเริ่มตาคิ้วแก้มปากเราจะเริ่มต้นด้วย
ครับ
สีน้ำตาลอ่อนบริเวณ
โทนสีวันนี้จะเป็นโทนสีอะไรครับ
โทนสีจะเป็นน้ำตาลทองนะฮะน้ำตาลทองแต่จะไม่เข้มมากนะฮะคืออันนี้เลือกสีน้ำตาลเพราะว่า คือสีน้ำตาลเนี่ยเป็นสีที่ เป็นสีหนึ่งที่สามารถอยู่ในไฟนะฮะไฟเวทีแล้วเนี่ยมันจะไม่เปลี่ยนสี
อืม
แล้วก็ไม่หายนะฮะต่อไปก็ จะเป็น
จะเป็น
เติมไฮไลท์ก่อนนะฮะที่ บริเวณโหนกคิ้วนะฮะแล้วก็ blend สี ให้สองสีเชื่อมกัน ต่อไปเราก็จะย้ำนะฮะ
ครับ
สีน้ำตาลเข้มนิดหนึ่ง
ตาลเข้ม
ใช้ gel liner นะฮะเขียน ชิดขอบตาที่สุดนะฮะ
อันนี้แค่ไหนคะอาจารย์เอกวันนี้อายไลเนอร์จะแบบว่า
อันนี้จะเลยมานิดหนึ่งนะฮะเลยหางตายกหางตาขึ้นนิดหนึ่ง
คือวันนี้เราโชว์อายไลเนอร์ใช่ป่ะโชว์เส้น
ก็โชว์เส้นแต่ว่าเราจะไม่อยากได้เส้นที่แบบเป็นเส้นชัดมาก
อ่า
เดี๋ยวใช้ฝุ่นนะฮะ blend ทับขอบอีกชั้นหนึ่งนะฮะ
ก็คือเทคนิคถ้าลง gel liner แล้วอยากให้ดู soft ก็
ดู soft ลงนะฮะ
ใช้ฝุ่น ทับ
เริ่มเขียนขอบตาล่างนะฮะ
เริ่มเขียนขอบตาล่างนะฮะ เราก็ยังต้องการความเข้มอยู่ ก็จะใช้เป็น gel liner นะฮะเขียน ก็จะเหมือนกันคือเสร็จแล้วเนี่ยก็จะใช้เป็นฝุ่น เขียนทับขอบอีกทีหนึ่งต่อไปนะเราก็จะล
ครับ ต่อไปครับ
บความคมของเส้นนะฮะโดยการใช้
ฝุ่น
ฝุ่น
อ๋อที่บอกจะใช้ฝุ่นใช่ไหมฮะ
ใช่ เราก็ใช้ฝุ่นลบขอบนะฮะ
ก็คือฝุ่นอายแชโดว์หรือฝุ่น cake liner
ฝุ่นอะไรก็ได้ฮะ
อ่า
cake liner หรืออาย แชโดว์ก็ได้
cake liner หรืออายแชโดว์ก็ได้ใช้สีดำ
ใช้สีดำผสมน้ำตาลก็ได้ฮะ
อืม
มันจะได้เชื่อมระหว่างสีตา
อืม
กับสีของเส้น liner นะฮะ
อืม ก็จะดูไม่คมมากแต่มีความเข้ม ตาล่างก็เหมือนกัน
ด้านล่างด้วยฮะ
เออ ก็ได้อีกอารมณ์หนึ่งเนาะ เออนี่เป็นเทคนิคที่จริงๆเอาไปปรับกับหน้าประจำวันก็ได้นะแต่ว่าลด ความเข้มลงแต่เราใช้วิธีแบบนี้ก็ได้
เสร็จแล้วนะฮะเราก็
เสร็จแล้ว
ดัดขนตา
ขนตา แต่ยังไงเราก็ต้องปัดขนตาจริงอยู่ดีปัดก่อนดัดก่อน
คือจริงๆแล้วการซ้อนขนตานะฮะ คือเราอาจจะไม่จำเป็นต้องซ้อนทั้งหมดก็ได้ อาจจะใช้คู่หนึ่งกับอีกครึ่งหนึ่ง
คู่หนึ่งอะ ครึ่งหนึ่งซ้อนหน้าซ้อนหลัง
ก็ได้ นะฮะ ใช่ฮะ คือมันก็จะได้ลักษณะที่แบบที่แปลกตาไป
อืม
นะฮะ
อันนี้เราจะใช้กาวสีอะไรดีครับ
ใช้กาวสี
ดำหรือขาว
ใช้กาวสีขาวดีกว่า
กายสีขาว ขนตานี้ก็ซ้อนมาเรียบร้อยแล้วนะคะผู้ชม ติดเข้าไป
ลองดูตาสิฮะ
อืม
ขนตาบนเยอะข้างล่างก็
ตาม
ให้สมดุลกันนะฮะ ต่อไปเราก็จะมาเขียนคิ้วนะฮะวันนี้อย่างที่บอกคือคิ้วจะเป็นทรงคิ้วที่ ปลายหางคิ้วจะสะบัดนิดนึง
อืม
คล้ายๆลักษณะของคิ้วโขนแต่ว่าไม่มีความโค้ง เหมือนคิ้วโขนนะฮะ ใช้ cake liner นะสีน้ำตาล เราจะวาดทรงคิ้วก่อนนะฮะแล้วก็ สำหรับการแต่งหน้าการแสดงนะฮะ คิ้วก็สำคัญนะฮะความเข้มของคิ้ว ดูจากไหนก็ให้ดูจากเครื่องประดับ แล้วก็เสื้อผ้าถ้าเครื่องประดับเยอะอาจจะมีแบบ หน้านางหรือมีชฎาอะไรคิ้วอาจจะต้องเข้มมากขึ้นอาจจะต้องใช้สีดำ นะน้ำตาล หัวตาอาจต้องใช้สีดำแต่ว่าวันนี้เราจะมีแค่ เครื่องประดับข้างบนนะเพราะฉะนั้นคิ้วจะไม่ถึงกับเข้มมากนะฮะ
ก็คืออันนี้ช่วงปลายเชิดนิดนึง
ได้ เราได้ทรงคิ้วแล้วนะฮะ เราก็จะไล่สีนะฮะ หางคิ้วเข้มคิ้วอ่อนนะฮะ
แต่อันนี้คือเราจะทำหางเข้มกว่าหัวใช่ปะ
ใช่ฮะ ก็คือตามหลักการเขียนคิ้ว
อืม
ทั่วๆไปก็คือหางคิ้วจะเข้มกว่าหัวคิ้วนะฮะ
เปลี่ยนแค่ทรงที่เราดีไซน์ขึ้นมา
เราใช้ฝุ่น เป็น cake liner หรือว่าเป็นอายแชโดว์เขียนเนี่ย มันจะง่ายในการที่เราจะไล่น้ำหนักสีด้วย
ใช่
นะฮะ blush on นะฮะ
เพิ่ม
เพิ่ม blush on เมื่อ เราลงรองพื้นใช่ไหมฮะเรา ใช้เป็น blush on เพชรครีม ลงไปแล้วเราก็จะมาใช้เป็น ฝุ่น
ฝุ่น
ทับอีกทีหนึ่งนะฮะ เพื่อเพิ่มความชัดนะฮะ ต่อไปก็จะ
ต่อไป
ทำอะไรฮะ
ขั้นตอนสุดท้ายนะฮะ
ปาก
ปาก แดงเท่านั้น ปากก็เป็นสีแดง อันนี้รูปปากสวยอยู่แล้ว
ครับ
ไม่ต้องแก้เลยนะฮะ
ตามรูปเลย
ตามรูปปากเลยนะฮะ
โอ้โหปาก ทุกสิ่ง
เพิ่มไฮไลท์ เข้าไปตรง
ริมฝีปากใช่ป่ะ
ริมฝีปากตรงกลางนะฮะ เพื่อที่ จะได้ดูมี เห็นแสงตกกระทบนะฮะ เป็นไฮไลท์
อืม
ก็จะดูปากอิ่มขึ้นนะฮะ อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน
ชึบ
แต่งองค์ทรงเครื่องแจ่มไป